อ่าได้โอเค
เอาอะไรนะแก
สวัสดีครับ ครับ
ระวังรถ
ระวัง
ครับ
ป้าไหวป้า
ว่าวางไว้ตรงนั้นก่อน เออที่ในไทย
ดู
Tao Tao อยากใส่บ้างไหมล่ะ
ก็ผูกแบบไทยแหละ
เออ
โอเค
ให้ด้วย จะลงมาข้างล่างบ้างไหมอะขึ้นไปแล้วอะจะลงมาบ้างไหมอะขึ้นไปแล้วอะ
ไม่รู้ครับ
ลงมาบ้างดิ
ลงมา
จะได้จะได้รอไง ระวังรถเขาออกทางนู้น แสงอะ
เนี่ย คำถามที่เราถาม
ย้อนแสงอะ
ไงดี
วัตถุเคลื่อนที่ไม่ได้คน
เอามาสิ
เต๋าไม่บอกเนี่ยไม่รู้เลยนะเนี่ย
ลองรถ
พี่ Tao ขาววิ้งเลย เมื่อกี้ดำปิดปี
Tao ดำได้ด้วย
ได้
ไปทะเลยังไม่ดำเลย
ไม่ได้ แป๊บเดียว
Tao มีแนะนำไหมพี่จะเรียนโท
แนะแนว
แนะแนวหน่อย
ไงตัวต่อตัว
เรียนตีไม่จบเลย
อ้าว แล้วบอกให้แล้ว
ปีหนึ่งอยู่เลย
เราเราตามไปเรียนบ้างดีกว่า
ใช่ไหม
เราเรียนบ้างดีกว่า จะได้เรียน
ครับ
พี่ชายก็บอก
บอกดังด้วยแคท
เดี๋ยวฟ้องให้
เราขึ้นทางไหนครับ เข้าทางนี้ไม่ได้เริ่ม
ได้เข้าทางนี้ก็ได้แต่ไม่ถึง
เข้าทางโน้น
ขอบคุณมากครับ
ครับ
บาย
นี่กี่โมง ใช่ไหมสี่ทุ่มพี่ Tao บอกพี่ Tao จะลงมา
อะไรครับ
ทำไมเลิกเร็วอ่ะ
เอานายนายไม่เสร็จเร็วอะ
ครับถ้าไม่เสร็จ Tao คงไม่กลับ
เดี๋ยว
หมดแล้วฮะ
เออเดี๋ยวเขาอ่านเดี๋ยวเขาก็รู้
มืดอ่ะ ย้อนแสงใช่ Tao ใจพี่ตรงไหนมา
จะให้อยู่ตรงไหน
มันมืดแล้ว
เดี๋ยวกันมันมืดอ่ะ
มันควรจะอยู่ตรงไหนคะ
พี่พี่เต๋าอ่ะพี่เต๋าหักมุมให้อ๋ออ๋อโอเคอ่ะอ่ะพี่เต๋าพี่เต๋าชี้ละอย่างนี้โอเค
ควรจะอยู่ตรงนี้นะคะ โอเคค่ะได้
โอเคค่ะ
ติดทีมหน้าผมแล้วพี่
โอเคโอเค
ติดอ่ะ
ติดกัน
ใครได้ไปเกาหลีบ้างนะสิบคน
นาย
ขอตั้งหน่อย
นาย
ขอตั้งหน่อยจะได้ไป
ไปเดินต่อเกาหลี
พี่จะได้ไป ไปก่อนตัวเอง
ฮาบีค่ะ ไปเกาหลี
ไปเมื่อไหร่ครับ
เขายังไม่ประกาศเลยอ่ะเนี่ยพี่จะมาถาม Tao Tao รู้หรือยัง
เต่ารู้ป่ะ
จะได้ซื้อตั๋วเลยไง
เอานั่นนั่น
พี่จะได้ซื้อตั๋วตามไป
จะควักตังค์ให้เหรอ
อะไรฮะ
จะควักตังค์ให้เหรอ
เปล่ายัดลงไป
มีเหรอ
ยัดตังค์ลงไปยัดตังค์ลงไป
เดี๋ยวว่าหล่นพรุ่งนี้เลิกเที่ยงคืนหรือกี่โมง
มีครับ แล้วแต่เขาครับ
เขาไหนอะ
อ่ามีมีเยอะ
ไหลเขาใช่ป่ะ
ขอโทษขอโทษ
สวัสดีครับ
เออกด กี่ช็อตสวยไหมเนี่ย อ๋อสี่ช็อต
นิ่งๆกันนิ่งๆนิ่ง
ปกติชอบอยู่ข้างหลังไม่ใช่เหรอ
ถ่ายหนึ่งได้สอง
เฮเด
หนึ่งได้สอง
ๆครับ
ของขวัญวัน
ของขวัญวันเด็ก
ไอคืออันหน้าสุดใช่ไหม
วันเด็ก
ใช่
ได้ผมไปแจกเหรอ
ไม่ใช่ แจก Tao
เอาให้เด็กผม
ให้เด็ก
ให้เด็กผม
ให้เด็กพี่ ให้เด็กพี่ ให้เด็กพี่
จำไม่ได้ครับเคยได้ยินนะ แต่ว่าจำไม่ได้แล้ว ผมทำคำว่าเด็กว่าอะไรนะครับ
พี่ไม่ใช่เด็ก
พี่แก่แล้วอ่ะ
พี่ไม่รู้หรอก
มีวินัยอะไรสักอย่าง
มันเก่าแล้วเปล่านั้นอ่ะ ปีไหน
แนนก็เนียนไปสิเขาไม่รู้หรอก
เดี๋ยวถ่ายเครื่องพี่แล้วเราถ่ายจะได้ชัดๆสาวนายขอถ่ายรูปคู่หน่อย
โอเค
ปากปาก
ข้างบนมืด
นั่นก็ตรงนี้เสร็จแล้ว
เสร็จตรงนี้เลยใช่ป่ะ
โอเค
เฮ้ยไม่เสร็จ
ไปแล้วเดี๋ยวถ่ายให้
หนึ่งสอง
เยอะนะเยอะเยอะเยอะ
โอเคเอาอีกไหมครับ
นี่ไปถ่ายดิ
อะไร
พี่เด็กก็โผล่ตัวออกมาค่อยว่าใช่ไหมท่านถ่ายไหมท่าน
อยู่ดีก็โผล่มา
แคทได้
ยักษ์ถ่ายป่ะส่งให้
การ์ดแคทได้
แค่กำลังมา มาไม่ทันแล้วเลย
อ๋อขับรถ
ฮัลโหลพี่แคท
โอเค
ไปสิ
จะโงกมองอะไร
นี่ไงเขาถามอยู่ว่าใครจะถ่ายไปดิคะ
ทำไง
ครับ
เฮ้ย
อ้าว
เฮ้ยมี
อะไรเหรอ
ของไก่ได้ป่ะ
จริงเหรออ๋อดีจัง
ไปดูด้วยกัน
ไปถ่ายเลย ไปถ่ายเลยปะ
ไปไม่ได้ติดงาน
เก่า
ไปได้ไปละ
แม่
วันที่เต๋าเล่นนั่นแหละ วันเกิดแจจงวันที่ยี่สิบหกอ่ะรอบแรกอ่ะ
เอาเหรอ
แต่เดี๋ยวหนูไปดู
เอาไม่มาดูพี่
นั่นไง ขายบัตรแล้วเนี่ยประกาศขายบัตรแล้วเนี่ย
ล้อเล่นล้อเล่น
ฝากพี่เต๋าขาย
ด้วยกันดูประมาณสามสี่รอบ
เอ้ย
อ่ะเดี๋ยวอัดพี่จอยก่อน
ไกล
จริงจังมาก
กว่าพี่จอยก่อน
จิกจัง
พี่เต๋าที่มันเกิดพี่จอย
จอย จอย
เนี่ย นี่ แต่พูดผ่านทางนี้แต่พูดผ่านทางนี้
ความสุขมากครับพี่จอยครับก็อ่า
ไม่ใช่พรุ่งนี้
ไปดี
อ่ะต่อไปของน้ำ
สาธุ
เกิดขึ้นมา
ต่อไปของนาย
สวัสดีครับ Happy Birthday นะครับผมน้ำก็ขอให้มีความสุขมากครับสุขภาพร่างกายแข็งแรง แล้วก็อืม
หึ
เกรดดีๆแล้วกันครับ
โอเค มาพี่การ หมดพี่การ ขอได้คนเกิดพี่การ
เกิดที่เลยมาแล้ว พี่เกิดแล้วเนี่ย ครับ ตามผมนะ
อะไร ยุงเหรอ
รถมาแล้วไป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  สวัสดีครับ
ป่าป่าป่า
เต๋าเต๋า
พี่จอดรถพี่อยู่ข้างบน ฮะสงกรานต์เต๋าเต๋าต้องเก็บรถเวลาสงกรานต์เนี่ยนะ
ก็ทางนี้ครับ
อยู่มุมนี้แล้วกัน
ก็ทางนี้
ลืมลง อยู่ข้างล่าง
ไฟดวงนี้เปิดตรงไหน หาไฟ
เปิดอันนี้
เปิดอันไหนแล้วไฟดวงนี้
ไงตรงนู้นมันข้างล่างประตูว่าไฟสว่าง
พี่เต๋าบอกเสร็จข้างล่างแล้วไง
ยังไม่เสร็จ
เสร็จตั้งแต่ตรงนั้น พี่
เปิดแล้วไฟห้องน้ำสองอัน ทำไมหลอดนี้ติดหลอดนี้ไม่ติด
อื
ไฟเสีย
ม
ไม่งั้นพี่หลองยืนตรงนี้ ข้างรถแดน พี่โอขออันหนึ่งใช่เหรอ
ครับ เดี๋ยวเราเล่นเกมกับทางนี้ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย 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 บ๊ายบาย
บาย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 
บ๊ายบายครับ บ๊ายบาย ครับ บ๊ายบาย
อ้าว อ้าว อ้าวเห็นว่าเขาเขาชี้เรียกแล้วเห็นว่าเขาชี้บอกพี่กัดแล้วใช่ไหมเออเขาเรียกเขาเรียก
ตรงนั้นไปยาก ตรงนั้นไปยาก
ทำไมขยับ เขาชี้เรียก
บ๊ายบาย
บายบาย
ครับ
อ๋อเขา